วัสดีค่ะพวกจองแพรรี่นะคะอู้ก็บ่ได้ลงคลิปโดนแห้ง คือหยุ่งยากมากมายแล้วก็เอ็กเซนเปิดสร้างรายได้มันมีปัญหานะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยจะมา เอียงมาดิ <laughs> ก็เลยจะพามาชมบรรยากาศการจะเดินเตรียมตัวเดินทางไปงานที่ขอนแก่นคืนนี้วันที่ 21 นะคะสำหรับผู้ใดอ่ะซื้อตั๋วไลฟ์สดรอบที่ 4 จะ100 บาทปกติดู 2 วัน แต่รอบนี้ดู 3 วันคืองานสภาพ แล้วก็งานอยู่บ้าน2มื้อนะคะจะไปชมบรรยากาศกันค่ะ
มึงหมันเนาะมึงไปลงมือจะบานมีสันดาน
กูอยากว่าไปซื้อ
ปากออก
ไปซื้อเบียร์กับมัน ตอนไปม้าไล่กูสุดฤทธิ์
เห็นปะ
ไล่กูว่าสั่นประมาณเศร้าโต
ถ้ากูไปมาเขาบอกอุ้ยถ้ากูไปมาโบราณมันหูจัก
เอาง่วงมาเนี่ย
มันหูจักคนสวนคนสวย
ทิว
อย่าง
นั่นเลย
บัดขากลับกูหักง่ายผมย่อมขับว่าแม่ของง่ายผมย่อมเลยเด้อ
มาบ่มีจักโต
หมาเสียเบิด
ชอบสุดจังไปถึงเนาะ
บ่ย่างจักโต
ได้น้ำดื่มหรือยังพี่เปรี้ยว
ฮะโอ๊ยอันนี้ดื่มนะเพื่อสุขภาพนะคะ
น้ำส้มคั้นบ่
สมแม่ไม่เป็นตอนนี้ สมตอนได้
เอาแฟนที่ได้กินสู้กินบ่
มาแบ่งเหรอเป็นบ้า เจียวตัวตายเลย
แล้วก็จะบอกว่า ตากับเปรี้ยว
โอ้ย
แต่ถามอีกแล้ว
โอ้ยนี่คือยังนี่
โอ้ใช่สิ
จับคนนั้นจับคนนี้ เป็นเบิร์ดนะ
ใช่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 
มา
เป็นมด
ไม่แต่ก็มาร่วมกันประชุมกูจะประชุมผัว ทั้งคนทั้งผัวทั้งเมีย ก็ที่นางเลี้ยงกันหลายๆเนาะ
อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าก่อนจะไปงาน
หยุดนะนี่
อันนี้ก็คือเราประชุมสามีนะคะว่าทางนั้นกับแมนเนาะทางนั้นกับเอาเงินกันกับแมน
เอาปิ่นมาดูมัน
ปีนยังไงอีห่าเนี่ยมันยาน
น้องเสียงดัง
ก็คือเกลือ
เอาก็มาสื่อว่าเพื่อนเนี่ย
เอาเดี๋ยวเขาละขวด
ดีไลท์สนับสนุนโดยดีไลท์
กินข้าวแล้วค่ะ
ก็คืนเครื่องชั่วโมงหนึ่ง
ไม่รู้ว่ารถมาตอนไหน
เพราะต้องไปเมืองนอกได้ว่าประเทศไทยมีโควิด
นมผู้ใดน่ะ
ฮะ
นมผู้ใดน่ะ
น้องกูดีลากินที่
มาซีแมน
ใช่
นมเปรี้ยว
อ่า
อุ้ย มุกวันนี้
บ่กินเด้อห่างพะนะห่างว่าสั่น
โอ้ยห่างกับข้างร้อยย่านอยู่ดอก
ตื่นเต่ามาสุขเพาะ
งามอยู่ สวยอยู่มันบ่มันจะได้เป็นจะร้านน้องเฮียน้องหง
น้องโซฮอต
สวัสดีครับ
อ๋อหน้าคือหยับอยู่เหยียดเลยเออถ่ายแฟนก่อน ผู้ใดหน่อยค่ะ
เจ๊เนี่ย
เจ
ใส่นี่จี้
อันนี้ก็เจ๊ เจ๊เจ๊
สิเกินเวทีป่ะมันนี่
ขึ้นตอนนั้นเอาวิกไปพร้อม
ส่วนสูงก็บิ๊กเตรียมมันป่ะ
แล้วจะไปล่ามอัปสรา
สูงสลุดตูดบานจานดาวเทียม
เปิดเพลงก่อนนะ
พี่หนิงธินกรนะครับหนาวอ้าย ยืนตากแดด
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผม
อุ้ยบ่ได้โลกคลิปสามอาทิตย์แล้วเดี๋ยวนี้
เฮ้ยปล่อยไปโดนแท้
โดนนี่เลยแล้วเรามันสั่งได้ไหนบ่ได้กันเลย เออ
เดี๋ยว
บ่ได้ลง
เจอกันพี่น้องที่ขอนแก่นหนองเรือนะครับผมงานเจ้าภาพวันแรก
ชมฟรีใช่ไหม แต่ห้ามมาดูเยอะเดี๋ยวติดโควิด เป็นสภาพเพิ่งเห็นแขน
ผมก็จะไปสภาพนี่แหละพี่น้องเอ้ยนางวิเชียงเรา
เลิศแต่เสียงยังคือเก่า
คือเก่าคือเก่า มวนนึกเอาพี่น้องมวนนึกเอาทีมงานนี่เขาปีอยู่แล้ว
<laughs> อย่ามาแต่งไปนั่งบ่ อาจจะเป็นห้องครัวจะรกนิดนึงเพราะว่าร่มมันก็จะหอบบงใบบงใบมาเสร็จคือยกขยะข้างมาเท่ากับ
สวัสดีค่ะกินข้าวค่ะ
อิ่มแล้วเจ๊
ต้มจืดแบบแห้งกับแบบน้ำ
มีสองสูตรมีสองสูตรบ่
บอมันเป็นแบบมันเอามาใส่หนีเพราะเอามาใส่หนีมันก็สิมันมีอันนั้นนะเขาเรียกว่า มีอะไรนะ มีลูกเล่น
กูบริเวณได้แบบมีอื่นเบิด
อันนี้บ่อบอุ่นนะนี่มันหนาว
อย่างนั้นตำมังพริกนะเอาใหม่ดูตำมังพริกกันนะเผ็ดๆอะ
อะไร
ที่เท่าตำมังหงกันนะกูบอกยังวะ
ออกกำลังกาย
ที่ตำเผ็ดๆเออฮะนะ นาน
บอกเลยฮะ
มาแล้วปิ้งกูมาแล้ว
ปิ้งยังอยู่เลยนะ
แบบนางเอก
ใครยังว่าปิ้งปลา
ยิงปลาดุก
พอหัวมันเนี่ย
มันโตน้อยดอกมัน
แต่หัวเอานี่เดี๋ยวลบกูได้ปะเอา
เอาหยันปลาดุก
ปลาดุกกูได้ปะ
บอยานดอกอิ่มละล่ะ
มันโตน้อย มันโตน้อยมันเอามาให้เอาให้มัน
อุ้ยก็เป็นตาแสบเดี๋ยวเหลืองหูอยู่อีตามาบ้างนี่นะ
เออฮะ
ไหนคือปลาดุกกระยันปลาดุก
มันในที่ละ
ยันพี่น้องเจ้าของบ่
อีตามันฝากอีสัตว์มา
อุ้ย อย่าเล่นเขา
นั่นกูก็ย่างให้กันสัน
เมื่อแบบนางเอก
กูย่างเจียวย่างเจียวบอง
ได้ยินว่ามีผลงานใหม่
กูย่างเจียวบองอะเอาไปไหม
โอ้ย
อยากจะก็
กินจะเป็นแนวใหม่ล่ะ
สิแตกจนสิหัก
กูกินเจียวบองมาเป็นเด้อจ้า กูไม่แต่อัน
ตามใจเองบ่
เอาที่เราไปหัวแบบนั้นล่ะ
ได้ยินว่ามีผลงานเพลงใหม่ บ่แมนนมใหญ่ใหม่เก้านิ้ว เสียเกิดใหม่ล่าสุดพี่น้องรอติดตามเด้อ
เมื่อคืนเนี่ยกันนีไปนอนกันย้อนนี่ละ
เมื่อคืนไอ้นิ้งลูกกันมากกับยันบ้าน นางเอกสาวร้องเพลง ไม่สมพูดจนแบนเบิร์ด
ไม่กินข้าวกินน้ำในเอา มันจะมาสู่
สวยอยู่สิไม่ปิดเอียง
สมองมันยังบ่ไหลนี่เข้าใจบ่
ก็ต้องน้ำตาม เอามาซื้อต่อซะนมน่ะนะ
อุ้ย
มากิน
เซ็งไปอย่างเนาะ
ขาย
เซ็งไปเห็นอย่างมันนี้
กินรถบ่ขายก็ขอ10
เอามา
บาท
มันเขาหมักแบบนี้เขาหมักแบบนี้แล้วกัน
เออได้ซื้อคืน
เอาไปกินเลย
กินอยู่นี่แหละว่ากินเลยเดี๋ยวมันสิถึกดัง
มันต้องมีเนื้อนมไข่ดิ อันนี้คือครบสูตรเลยดิข้าวหมูเลยดิ
จะกินหยังยากกับผัวซื้อมาให้กิน
เนื้อนมไข่
อันนี้จะเป็นเขาเอิ้นหยังก่อน
กลับไปหอละข้าวได้ไป
นั่น
กินมันนะ
โฆษณาให้เพิ่น
เออ
ดีท็อก
นี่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 
หืม
นมเปรี้ยว
กินเพื่อสุขภาพเพราะเขาจะว่ากินข้าวขันกินข้าวจะอ้วนเองเลงคือเจเปรี้ยวนี่
ตัวเห็ดนมกูก็เป็นสินค้าในห้างเนาะ
ท่านเป็นตู้นี่มันมีของเอาไอ้ออฟเข้าไปปิดซีรีเลย
ตาย
ตั้งกล้องเลยนะ
หมูกรีดเลยนะคะ
แบบขาไม่หนีเสีย
อ่ะ อัน
ไอ
เอา
เป็นจะเบิ่งได้ยายเปรี้ยวนี่
ฮะ
ตัวนี้ประสบการณ์เราอัน บ่ใส่กางเกงในนะบ่ให้ฟังแหน่
มาได้ค่ะกินข้าวก่อน บอกให้บอกเรื่องเก่าๆ
ไอ้มี่
บ่อาย
เรื่องแกงนี่อยากแกงไม่ใช่เปลี่ยนได้หลายเรื่องแค่นี้
อยู่นี่กับบ่เบิดบ่
จะเก่งก็ถอ
เรื่อง รุ่นนี้แกงไม่ได้รุ่นนี้ต้มเอา
ย่าน
มันต้มแล้วแต่กระดูก
ข้าวหอมกับแมทธิวก็บอกว่าย่านกลัวกลัวกลัวโลกภายนอกบอกแมทธิว กลัวโลกภายนอกว่ะ
คันแม่นอันเอาไปไม่ใช่เปรียบไปทอดนี่ก็คือสิ เนื้อก็สิบ่เหลือหลายนะเพราะว่ามันไหลออกมาเหมือนไขมันน่ะนะ
ไว้
ซุ่มซิลิโคนก็ได้
ไว้
สาวยิน
สาวยิน
กินหยังแน่
บัดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
แกงน้อง
สด
ไม่ได้กินดีแล้ว
ก็มักไป
เฮ้ยนี่มันได้กินไปแล้ว
แล้วบอกชาเอาอีก
ไม่ได้กินดีแล้วแหละน่ารักอ่ะ
ไปเบิ่งไฟคอสตูมก่อน
เอาต่างที่มีลีจ้ะ
กำลังเห็น ไปโนซี่ไปโนซี่ไปโนซี่โนซี่ คิดหอดโนซี่อ่ะ รถนักดนตรีด้วยนั่น อันนี้รถคันนี้ที่หัวหน้าโพสต์ว่าจะไปบริจาคให้มูลนิธินะคะ เป็นรถอาจารย์ดนตรี นุชซี่ฝ่าย costume แล้วก็โชเฟอร์ขับรถด้วย นุชซี่ Channel นะครับรีวิวเข้าเยอะมาก
สวัสดี โมเมน
ส่งมาเด้อส่งมาเด้อขันมันเข้าอีกอ่ะ อันนี้จะเป็นรถส่วนตัวของหัวหน้านะครับ เป็นชุดเชิ้ต รถคันนี้จะมีนุชซี่ขับแล้วก็พี่แคทมี่ ตุ้ยตาลโอ้ตุ้ยแล้วก็โจ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็หัวหน้าแล้วก็อัน
ของหลาย
สุดนี่ก็จะเป็นผลงานของแพรรี่เน่แตงเน่
แล้วก็บอกสุดท้ายซ้ำหน่อยว่าใส่
สีเงินฉันเป็นคนแต่ง สุดที่ว่าไปเพจสำรวจ
หมดแล้ว
ครับ
พ่อหาไอ้โจว่าหัวมันเศร้า
พี่น้องคะสามารถเก็บบัตรได้เด้อจ้าเพราะว่าสั่งขับรถ
เจ๋วแต่ว่าแต่จริง
เดี๋ยว
สร้างแต่วันแล้วมาสู้นี่สร้างขับรถเจ๋ว
เวลามันขับมาเจอพี่น้องเอ้ยอยากให้เห็นเป็นตะเบิ้งเป็นตะเบิ้งเฮ็ดเปิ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 ดมา
มึงไปยกล้อบ่ ข้าหัวเลย นี่ไปกินมาม่าก่อนเขา
ไปบองดูนักดนตรีก่อนนักดนตรีมาเก็บของจ้า อันนี้เป็นรถดนตรีมาจากบ้านนะคะแล้วก็มาเก็บของอันนี้เวทีที่เขาไลฟ์สดนะคะ เพิ่นก็จะเก็บของไปบางส่วนบางส่วนก็ตั้งไปไว้บ้านเพราะว่า อ๋อ ตื่นแล้วบ่ผู้บ่าว อันนี้เป็นรถดนตรีเพราะว่าเอาเบาะออกครึ่งหนึ่งคนนั่งก็ ไล่เบาะตามจำนวนแล้วข้างหลังก็ใส่ของเครื่องดนตรีนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นห้อง ทำชุด นักดนตรีอยู่ด้วย หกในจังหน่อยเพราะว่าจะมีอุปกรณ์การชุดเอา คุณพ่อ
จ้า
ไปแล้วบ่มาเก็บของ
มาเก็บของค่ะ
อันนี้แฟน
สวัสดีครับ แฟนแพรรี่ครับ แฟนแพรรี่
เฮ้ยเขินด้วย จ้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับว่าเดี๋ยวลงคลิปโดนแล้วก็อย่าว่ากันนะพี่น้องค่ะเนี่ยกับ ไลฟ์สดแล้วก็หาช่วงหาชุดไลฟ์สดเพราะว่าเราไลฟ์สดทุกมื้อเราก็จะชุดบ่ซ้ำนะจ๊ะรอติดตามไลฟ์สดนะจ๊ะ22 23นี้นะคะ